พิซซ่า
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือพิซซ่า มันคือพิซซ่า พิซซ่าฮัทพิซซ่า โอ้โห เหนื่อยแล้วนี่ พิซซ่ากล่องพิซซ่ากินก็
ยังเด็กอ่ะ
ฮะ
ยังมีสีขายอะไรเนี่ย
มันส่งมาจากต่างประเทศเลยภาษาอังกฤษหมดเลยหัวคืออย่าง โอ้โห งัดเดี๋ยวเราแม่มาเปิดพร้อมกัน ดูกันนะเราแม่มาเปิดพร้อมกัน เราแม่
หัวบ่าย
ฮะ
หัวบ่าย ต้องหัน
<laughs> ยังไม่บอกโอ้เดี๋ยวรอแม่ก่อนเดี๋ยวแม่มาเปิดด้วยกัน อดใจไว้ กำก่อน แม่
โอ้ย
จบแล้ว
อันนั้นมันคืออย่างไร
พิซซ่า
พิซซ่า ของกินไม่ได้โต๊ะ
กล่องพิซซ่า
ตัวจิ้ม
ของกินไม่ได้ อันคือ
คืออะไรนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาเปิดห้องกัน รุ่นว่ามันคืออย่าง
แฮม แฮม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 
เอา มารุ่นเลย
ฮะ ก็รุ่นเนี่ย ก็แฮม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  ซื้อจาก Shopee เหรอพ่อ
เท
ใช่
Shopee
แต่ส่งเคอรี่มา
ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย
มันส่งมา
ประเทศจีนนี่ ของฝากจากปั๊ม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 
อะไรเนี่ย
ว้าว เจ้านายมาแล้วเจ้านายส่งของขวัญมาให้แล้วเย
เฮ้ย้
ของใครอ่ะ ของใครอ่ะ
ค่อยๆนะจ๊ะอ๋อ
โพ่อ ว้า
ของขวัญจากต่างประเทศ
ว ดีใจไหมดีใจไหม
ของขวัญจากต่างประเทศ <laughs> เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
จากสหรัฐอเมริกานะคะชิ้นนี้
มาดูหน่อยว้าวนี่
เดี๋ยวจะถ้าจะ อเมริกา เขาเรียกอะไร
<laughs> ก๊อปปี้ไปวางไงครับ
<laughs> นี่ครับ
ไหนดูหน่อยซิซูมหน่อยสิคะดีใจไหมดีใจไหม สองสิงห์ Modify เงาเป็นเงา
เห็นชื่อไหม
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ครับ รางวัลของคนขยันค่ะดีใจไหมดีใจไหม ยิ้มใหญ่เลย <laughs> รางวัลของคนขยันค่ะ ตั้งใจทำขยันนะคะเดี๋ยวก็ได้เองค่ะ ดีใจใหญ่เลย
นี่
ไม่ใช่ของที่เขาบอกว่ามันก็เป็นแค่แบบธรรมดาธรรมดาไม่ใช่นะคะเนี่ยเขาทำมาดีมากเลยนะเนี่ย
ขอดูหน่อย
ใบเซอร์ใบเซอร์
ครับผม ก็ตรงนี้นะครับมันเป็นโล่เงินนะครับสำหรับ Youtuber ที่มียอด subscribe ถึง 100,000 คนนะครับตรงนี้
อันนี้ 200,000แล้วน่ะ
ก็ตรงนี้ผม ถึงมาประมาณ3 เดือนแล้ว แต่ตรงนี้เขาเพิ่งส่งมานะครับเพิ่งถึงวันนี้เองเนี่ยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ ภาษาอังกฤษเนาะ อะไรเนี่ยโอ้โหเนี่ย100,000คน Subscribe Channel You Channel ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องแปลอีกทีนะครับ
ปกติก็ใช้ Google Translate ใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ดีใจไหมถือโชว์หน่อยพ่อ
ซีนี่ ซูซันอะไรเนี่ยCEO Youtuber YouTube CEO YouTube ลงชื่อตรงนี้ อันนี้ลายเซ็นของเขาเป็น CEO YouTube ก็ ตรงนี้นะครับดีใจมากเลยแล้วก็ตรงนี้ความสำเร็จตรงนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ กด Subscribe ให้นะครับ ที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็สองสิงห์ Modify นะครับ จะทำคลิปดีๆสาระดีๆให้ชม กันอีกต่อไปนะครับตรงนี้ก็เป็นกำลังใจเลยนะครับผมทีนี้ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆ Subscribe ทุกๆคนเลยนะครับที่กดติดตามนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับก็ดีใจมากครับผม <laughs>
ยินดีด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับ กดติดตามกันอีกเยอะๆนะคะ
<laughs>
จะได้